เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่มีความหมายสำคัญในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งเต็มไปด้วยวันสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในปัจจุบันมาดูกันว่ามีวันสำคัญอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ วันที่ 2 พฤศจิกายน วันที่ 2 พฤศจิกายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของนักฟิสิกส์และนักดาราศาสตร์ชาวสวีเดนชื่อว่าเบงเทลผู้มีชื่อเสียงจากการค้นพบเส้นสเปกตรัมของโคโรนาบนดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นการค้นพบที่เป็นประสบการณ์ใหม่และน่าจดจำในวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์แต่ละวันสำคัญในเดือนนี้มีความหมายที่แตกต่างกันแต่ทุกวันเป็นการเก็บเกี่ยวผลงานของนักวิทยาศาสตร์ที่มีผลกระทบต่อความคิดและการพัฒนาของมนุษย์ในปัจจุบัน แต่ที่นี้มีเรื่องน่าสนใจอีกอย่างคือคุณเคยสงสัยว่าทำไมมีเส้นเปล่งแสงบนดวงอาทิตย์ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนการค้นพบของเอเลอร์มีความหมายสำคัญมากในการเข้าใจเกี่ยวกับโลกอากาศของดวงอาทิตย์และเป็นการเปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาและค้นคว้าต่อไป วันที่ 3 พฤศจิกายน วันที่ 3 พฤศจิกายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของนักพฤกษศาสตร์ชาวเดนมาร์กชื่อว่ายูจีเนียส วอร์มิงผู้ก่อตั้งสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ด้านนิเวศวิทยาซึ่งเขียนตำราเรียนเล่มแรกเกี่ยวกับนิเวศวิทยาของพืชการค้นพบและศึกษาของวอร์มิงมีความสำคัญต่อการเข้าใจเกี่ยวกับการเติบโตและการเพาะปลูกพืชทำให้มีการพัฒนาวิธีการเพาะปลูกที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และนี่คือเรื่องที่คนมากมองข้ามไปการเพาะปลูกพืชมีความสำคัญมากต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการประมวลผลอาหารให้คนในปัจจุบันแต่การเพาะปลูกที่มีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมก็ยังมีความสำคัญอีกด้วยคุณเคยคิดว่าการเพาะปลูกพืชมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้าง วันที่ 5 พฤศจิกายน วันที่ 5 พฤศจิกายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของนักอุตุนิยมวิทยาชาวฝรั่งเศสชื่อว่าลีออนไทเซอร์เดอบอร์ดผู้ค้นพบชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ซึ่งเป็นชั้นบรรยากาศที่มีความสำคัญต่อการเก็บรักษาและป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกได้รับการป้องกันอย่างดี แต่นี่คือเรื่องที่คนมองข้ามไปการค้นพบชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์มีความสำคัญมากต่อการเข้าใจเกี่ยวกับโลกอากาศของโลกและการเก็บรักษาสิ่งแวดล้อมทำให้มีการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการป้องกันอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตได้ดีขึ้น วันที่ 15 พฤศจิกายน วันที่ 15 พฤศจิกายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของนักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันอังกฤษชื่อว่าวิลเลียมเฮอร์เชลผู้ก่อตั้งศาสตร์ด้านเวลาดาราคติและยิ่งใหญ่ในการค้นพบดาวยูเรนัสและดวงจันทร์บริวารซึ่งเป็นผลงานที่มีความสำคัญมากในวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ทำให้มีการเข้าใจเกี่ยวกับระบบดาวและดวงจันทร์ได้ดีขึ้น แต่นี่คือเรื่องที่คนมองข้ามไปการค้นพบดาวยูเรนัสและดวงจันทร์บริวารมีความสำคัญมากต่อการเข้าใจเกี่ยวกับระบบดาวและดวงจันทร์และมีผลกระทบต่อการพัฒนาวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ในปัจจุบันคุณเคยคิดว่าการค้นพบนี้มีผลกระทบต่อวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์อย่างไรบ้าง วันที่ 22 พฤศจิกายน วันที่ 22 พฤศจิกายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของเกวียนสจวตบลูเฟอร์เจล อดีตนักบินอวกาศของ NASA ผู้เป็นชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันแรกที่ได้เดินทางขึ้นสู่อวกาศซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนในที่สูงสุดของโลกและเป็นการเข้าใจเกี่ยวกับโลกอากาศของโลกได้ดีขึ้น แต่นี่คือเรื่องที่คนมองข้ามไปการเดินทางขึ้นสู่อวกาศ มีความสำคัญมากในการเข้าใจเกี่ยวกับโลกอากาศและการพัฒนาวิทยาศาสตร์อากาศวิทยาทำให้มีการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการเดินทางขึ้นสู่อวกาศได้ดีขึ้น เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยวันสำคัญที่มีความสำคัญต่อวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทุกวันสำคัญในเดือนนี้มีความหมายและผลกระทบต่อการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในปัจจุบันมีเรื่องที่คนมองข้ามไปหรือไม่เคยสนใจมาก่อน แต่ทุกเรื่องมีความสำคัญและมีผลกระทบต่อการพัฒนาของมนุษย์ในปัจจุบันคุณเคยคิดว่าวันสำคัญในวิทยาศาสตร์มีความสำคัญอย่างไรบ้าง มีเรื่องใดที่คุณสนใจและต้องการค้นคว้าต่อไปหรือไม่